ทุกคนคะ ตอนนี้ที่ปอยเปตมีคลับเปิดใหม่ ชื่อแม็กพัทปอยเปตค่ะ เป็นคลับที่สร้างขึ้นมาเพื่อสร้างความบันเทิงที่ดีที่สุดให้สำหรับชาวปอยเปตค่ะ แล้วก็ตั้งแต่หัวค่ำเขาก็จะเริ่ม warm เพลงขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ มีดนตรีสด มีการแสดง pole dance ด้วยนะคะ ก็คือเขาก็จะมีโชว์ pole dance นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาก็มีโชว์อื่นๆมาเรื่อยๆ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปอะค่ะ แล้วนอกจากนั้นนอกจากจะมีดนตรีสดแล้ว นอกจากจะมีโชว์แล้ว เขาก็ยังมีดีเจที่คอยเปิดเพลงหลากหลายแนวมากเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อี ดี เอ็ม Hip Hop Deep House Big Room อะค่ะ แล้วก็อีกหลายแนวเพลงเลยค่ะ แต่รับรองทุกแนวเพลงอะค่ะ สนุกแน่นอนค่ะ ที่แม็กพัทอะค่ะเขาก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของลูกค้ามากเลยค่ะ คือว่าถ้ามาเที่ยวที่แม็กพัทอะค่ะมีความปลอดภัยแน่นอนค่ะ และถ้าคุณจองตอนนี้ค่ะ หมายถึงถ้าคุณจองล่วงหน้านะคะ คุณก็จะได้รับของแถมพิเศษของสมนาคุณอีกต่างๆ มากมาย นอกเหนือจากแพ็กเกจที่เราจองไปอะค่ะ ความพิเศษที่ดีๆ อย่างนี้แล้วพบกันที่แม็กพัทนะคะ บ๊ายบาย คลับดีๆ ที่มีความบันเทิงที่ดีที่สุดสำหรับคุณแน่นอนค่ะ